สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การทดลองปฏิบัติการ เอ็ม สาม ครับ ในหัวข้อเรื่องจลศาสตร์และพลศาสตร์ของการเคลื่อนที่เชิงเส้นนะครับ การทดลอง เอ็ม สาม นี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาปฏิบัติการฟิสิกส์พื้นฐาน หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม ครับ ของภาควิชาฟิสิกส์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ ผม Sorasak_Phanphak รับหน้าที่ในการบรรยายในหัวข้อนี้ครับผม วัตถุประสงค์ของการทดลองนี้นะครับ เป็นการทดลองที่เราจะให้เห็นความสัมพันธ์นะครับ ของวัตถุที่มีการเคลื่อนที่ไปนะ แล้วเราจะใช้หลักการนะครับ ทั้งทางด้านจลศาสตร์นะครับ แล้วก็ทางด้านพลศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เดี๋ยวจะอธิบายในเชิงรายละเอียดอีกทีนะครับ ว่าสองอย่างนี้ต่างกันตรงไหนนะครับผม แล้วนอกจากการที่เราทดลองนะครับ รู้จักการกระจัด รู้จักความเร็วนะครับ รู้จักความเร่ง และจับเวลาของมันแล้วเนี่ยนะครับ เราสามารถเอาการทดลองที่เราศึกษามาได้นะครับ คำนวณหาเพื่อเปรียบเทียบกับค่าจริงที่ได้ด้วย ซึ่งในการทดลองนี้เราก็สามารถหาค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงได้ด้วยครับ หรือค่า G นี้ได้ด้วย นี่คือวัตถุประสงค์นะครับที่ได้กล่าวไป คราวนี้เรามาโฟกัสในสอง point ที่พูดไปแล้วนะครับ ว่ากลศาสตร์คลาสสิกเบื้องต้นที่เราจะทำการศึกษาทั้งทางฝั่งของจลศาสตร์นะครับ แล้วก็พลศาสตร์นี่คืออะไร เราจะมีการทดลองทั้งทั้งหมด สอง ตอนนะครับ ตอนที่หนึ่งกับตอนที่สองนะ ซึ่งตอนที่หนึ่งนะครับจะโฟกัสในเรื่องของจลศาสตร์ ซึ่งจลศาสตร์ก็เป็นการศึกษาสมบัติการเคลื่อนที่ของวัตถุครับ ซึ่งจะดูการเคลื่อนที่ของมัน ภายใต้พารามิเตอร์ต่างๆ เช่นการกระจัดใช่ไหมครับ ความเร็ว ความเร่ง แล้วก็เวลาที่มาสัมพันธ์กันนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะบอกลักษณะของการเคลื่อนที่ความเร็วปลายเป็นอย่างไร ภายใต้ความเร่ง แบบไหนนะครับ ซึ่งถ้าเป็นการเคลื่อนที่ในหนึ่งมิตินะครับ ตำแหน่งเริ่มต้น ไปถึงตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยนะครับ เราจะเรียกระยะนี้ว่าระยะการกระจัดใช่ไหมครับ เพราะในหนึ่งมิติก็จะอยู่ในแนวเส้นตรงนะครับ การทดลองนี้จะเกี่ยวกับการทดลองในหนึ่งมิติครับ แล้วอุปกรณ์หลัก อ็อบเจกต์ หลักที่เราในการศึกษาเนี่ยนะครับ ก็จะมีชื่อเรียกว่าเป็นเครื่องร่อนครับ หรือ glider นะ ซึ่งเครื่องร่อนนี้จะเคลื่อนที่ไปบนพื้นของรางที่ไม่มีความฝืดครับ ส่วนเรื่องของพลศาสตร์ครับ เราก็สนใจวัตถุเหมือนกันครับ วัตถุที่บอกไปมันเคลื่อนที่ด้วยมีการกระจัด มีความเร็ว ความเร่ง และก็เวลาใช่ไหมครับ ซึ่งการเคลื่อนที่ของวัตถุนี้นะครับ ถ้าจะมีความเร่งแสดงว่าก็ต้องมีอิทธิพลของแรงมากระทำครับ เพราะฉะนั้นการศึกษาวัตถุภายใต้แรงที่มากระทำนะครับ วัตถุมีมวล m อันนี้ก็จะเป็นไปตามกฎข้อที่สองของนิวตันครับ เพราะฉะนั้นเงื่อนไขของพลศาสตร์คือดูว่าทำไมนะครับวัตถุพวกนี้เคลื่อนที่ไปได้ด้วยความเร่ง ก็เพราะว่ามันมีแรงเข้ามากระทำนั่นเอง นะครับ ซึ่งในตอนที่สองนี้นะครับไอ้เครื่องร่อนของเราเนี่ยนะครับก็จะนำมาใช้ครับ แต่มีมวลถ่วงเข้ามาช่วย เพื่อเป็นตัวบอกแรงว่ามีแรงมากระทำเท่าไหร่ครับ ซึ่งแรงกระทำนี้จะภายใต้จะมีผลภายใต้ของแรงโน้มถ่วงด้วยนะครับ เพราะว่าถ้ามันเป็นน้ำหนักใช่ไหมครับ W เท่ากับ เอ็ม จี ครับ เพราะฉะนั้นแรงที่กระทำให้วัตถุตัวนี้ตกลงมานะครับ ก็คือ เอ็ม จี หรือน้ำหนักของวัตถุ ที่เราจะสังเกตนั่นเองครับ ในตอนที่สองเราจะมีวัตถุสองชนิดนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูในส่วนของการทดลองกันครับ นี่คือการทดลองในตอนที่หนึ่งนะครับ คือการเคลื่อนที่ของวัตถุด้วยความเร่งบน พื้นเอียงครับ ซึ่งความเร่งนี้เป็นความเร่งคงตัวนะครับ พื้นเอียงที่เราเห็นตัวนี้นะครับ เราจะเรียกว่ารางที่มีลมปล่อยออกมานะครับ หรือว่า air track นะครับ ซึ่งเครื่องร่อนของเราหรือเครื่องไอ้ glider เนี่ยนะครับ คือตัววัตถุสีดำนะครับ ที่เคลื่อนที่ผ่าน มาดูบทนำกันครับ การที่วัตถุเคลื่อนที่ไปบนไอ้พื้นเอียงแบบนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นสภาวะที่ทำให้ มีน้ำหนักแล้วก็มีแรงชนิดหนึ่งเข้ามาช่วยนะครับ นั่นคือ เอ็ม จี sin theta ใช่ไหมครับ ถ้าแนวนี้คือ เอ็ม จี นะครับ แล้ว theta คือมุมของ slope นะครับ เพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ยนะครับ ตัวอย่างอันนึงเช่น ถ้าเรามีส้มนะครับ ซึ่งมีลักษณะที่ไม่ได้เป็นทรงกลม perfect ซะทีเดียวนะครับ ที่ก้นอาจจะมี พื้นที่บุ๋มนะครับ แล้วพื้นเอียงอันนี้นะครับ มีความฝืดนะครับ มีแรงเสียดทานในแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเคสที่ส้มสามารถอยู่บน slope แบบนี้ได้ นะครับ ซึ่งถ้าส้มอยู่ในบน slope แบบนี้ได้ ถ้าเราพิจารณาแรงที่มากระทำนะครับ ก็จะมีแรง เอ็ม จี ใช่ไหมครับ และมีแรงต้านนะครับที่คอยดึงกลับ เนาะ ถ้าเผื่อไอ้ เอ็ม จี sin theta มันมากพอนะครับ ทำให้วัตถุมันก็อาจจะกลิ้งลงไปได้ แต่ในที่นี้ขอสงวนว่าวัตถุที่เคลื่อนที่บนนี้นะครับ ไม่มีการกลิ้งไว้ก่อน นะ เพราะฉะนั้นการที่ส้มหยุดแบบนี้ได้นะครับ แสดงว่าเกิด balance ในทุกทิศทางครับนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในเคสนี้ถ้าวัตถุมันหยุดนิ่งนะครับ ความเร่งจะเป็นศูนย์ครับ ก็คือไม่มีความเร่งไม่มีการเคลื่อนที่ใดๆทั้งสิ้น ซึ่งเมื่อเรา พิจารณาว่าพื้นเนี่ยนะครับไม่มีความฝืดครับนะตอนนี้พื้นไม่มีความฝืดแล้ว นะครับ วัตถุสามารถไถลลงมาได้อย่างอิสระครับ ซึ่งการที่วัตถุไถลเนี่ยนะครับ ก็ภายใต้อิทธิพลของ G sin theta นี้ครับ นะเพราะว่า เอ็ม จี เมื่อมันแตกแรงในแนวนี้นะครับ ฝั่งเข้าหามุมนะครับก็เป็น cos theta นะครับเมื่อเราแตกแรง เอ็ม จี ตัวนี้นะครับเมื่อไกลมุมก็เป็น เอ็ม จี sin theta ครับเพราะฉะนั้นการที่วัตถุเคลื่อนที่ในลักษณะนี้นะครับเราใช้กฎข้อที่สองของนิวตันมาช่วยอธิบายใช่ไหม ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ครับ เอ็ม เอ ก็คือ เอ็ม จี sin theta เท่ากับ เอ็ม เอ เพราะฉะนั้น A ที่เป็นตัวเร่งทำให้ส้มอันนี้นะครับถลายเราเนี่ยก็คือ A G sin theta ครับ เราจะเอาการทดลองนี้นะครับ ไอ้ข้อสังเกตส่วนนี้นะครับมาใช้อธิบายสิ่งที่เราจะพิจารณาในการทดลองเราครับ การที่ตำแหน่งส้มนะครับอยู่ที่ตำแหน่งต่างกันนะครับ อันนี้อาจจะเป็นตำแหน่งเริ่มต้นนะครับซึ่งในนี้ให้เป็น เอ็กซ์ สอง นะครับ และอันนี้คือตำแหน่งปลายนะครับซึ่งอันนี้ให้เป็น เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเอาระยะ เอ็กซ์ หนึ่ง ลบกับ เอ็กซ์ สอง เนี่ยนะครับเราจะได้การกระจัดขึ้นมาครับเพราะฉะนั้น delta x เนี่ยคือระยะทางที่ส้มเคลื่อนที่ลงมานะครับก็คือส้มถลายนะครับโดยไม่กลิ้ง เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าการกระจัดที่มัน เปลี่ยนไปในลักษณะไหนนะครับเราสามารถใช้ความสัมพันธ์ของสมการจากสี่สูตรหลักใช่ไหมครับ ก็คือ v square เท่ากับ u square บวก สอง a delta x delta x ตัวนี้ก็คือ s หรือการกระจัดนั่นเองนะครับเพราะเราจะเห็นรูปของความสัมพันธ์ในลักษณะนี้นะครับถ้าเราเริ่มปล่อยจากหยุดนิ่งนะครับ u ก็จะเป็นศูนย์ใช่ไหมครับถ้าเราเริ่มปล่อยจากหยุดนิ่ง เพราะในลักษณะนี้ครับเราจะหาความสัมพันธ์ได้ครับ ของ v square กับ สอง a delta x เห็นไหมครับ เพราะถ้าเราพิจารณาในสมการเชิงเส้นซึ่งก็คือ y เท่ากับ mx บวก c แบบนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเทอมนี้นะครับก็คือเทอมของ c ใช่ไหมถ้าเราปล่อยจากหยุดนิ่ง u square ก็เป็นศูนย์ใช่ไหมครับ ถ้ามันหยุดนิ่งเพราะมันก็จะตัดที่แกนศูนย์ตรงนี้นะครับแล้ว ถ้าเรามอง v square ว่ามันคือ y นะครับ เพราะฉะนั้นเราได้แกน y อันนี้คือแกน y ของเรานะครับเป็นกราฟของ v square นะครับแล้วเรามองว่าตัว delta x ตัวนี้นะครับ ก็คือทำความสัมพันธ์นี้นะอันนี้คือ mx นะครับ เพราะฉะนั้น slope ในที่นี้ครับก็คือ สอง เอ นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นจากที่เราพิจารณาการทดลองนี้นะครับถ้าเรามีตำแหน่งของการกระจัดนะครับหรือ delta x เนี่ยที่ตำแหน่งต่างๆนะครับเราจะได้ v square นะครับ ในค่าที่ต่างกันและเป็นความสัมพันธ์เชิงเส้นครับเพราะฉะนั้น v square เนี่ยนะครับมันสัมพันธ์กับตัว delta x ลักษณะของเชิงเส้นครับ เนาะเพราะฉะนั้นเราจะมาพลอตกราฟเส้นตรงพวกนี้ได้นะครับแล้วการหาความชันนะครับ ความชันก็คือใช้ เดลต้า y ใช่ไหมครับส่วนเดลต้า x นะครับพอพิจารณาความชันในสั่งนี้ได้เราจะหาค่าความเร่ง สอง เอ ตัวนี้ออกมาได้ นี่คือส่วนของทฤษฎีในตอนที่หนึ่งนะครับเรามาดูใน part ของการทดลองกันเลยนะครับเรามาดูในส่วนของการทดลอง เรื่องของการเคลื่อนที่ของวัตถุด้วยความเร่งบนตัวพื้นเอียงกันนะครับความเร่งคงตัวด้วยนะครับ อันนี้เป็นส่วนของ การทดลองครับเรามาดูว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้าง เราจะเห็นว่าวัตถุสีดำนะครับที่เคลื่อนที่ไปบนรางเนี่ยนะครับ เราจะเรียกว่าเครื่องร่อนหรือ glider นะครับลักษณะของมันคือมันก็จะมีวัตถุที่วางบนรางได้นะครับแล้วก็มีแผ่น ตอนนี้คือแผ่นทึบแสงนะครับ ซึ่งแผ่นทึบแสงตัวนี้นะครับเราจะรู้ระยะมันนะครับ ซึ่งระยะตัวนี้จะมีหน้าที่ในการเข้าไปบล็อกแสงครับ เราสามารถ จับเวลาได้นะครับว่า ระยะตัวนี้นะครับเคลื่อนที่ไปใช้เวลาเท่าไหร่ จากความสัมพันธ์ของการที่ระยะเวลาที่แผ่นทึบแสงนี้นะครับไปบล็อกแสงเอาไว้ ซึ่งแสงในที่นี้นะครับก็จะมาจาก photogate ครับ photogate ตัวนี้จะปล่อยแสงออกมานะครับเป็นแสง เลเซอร์ อินฟราเรดนะครับที่ยิงออกมาเพราะฉะนั้นการที่เครื่องร่อนตัวนี้นะครับวิ่งเข้ามาตัดแสง photogate ก็จะทำการจับเวลาครับก็จะมีตัวชุดจับเวลา photogate ตัวนี้นะครับทั้งเป็น photogate เองและก็ตัว เครื่องมือจับเวลาด้วยนะครับเราก็สามารถอ่านค่าของเวลาจากชุดจับเวลาของ photogate ได้ นะครับอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่เป็นตัวสำคัญเลยครับก็คือ Air Track หรือชุดรางไร้แรงเสียดทานครับหน้าที่ของ Air Track ตัวนี้นะครับก็จะมีตัวกำเนิดลมครับอันนี้คือเหมือนเป็นคล้ายๆกับเครื่องเป่าลม นะครับ เป็นเครื่องเป่าลมซึ่งเครื่องนี้นะครับจะเป่าลมเข้ามาในรางครับทำให้ไอตัวเครื่องร่อนเนี่ยยกขึ้นมาจากรางก็จะเป็นตัวที่ทำให้พื้นเนี่ยนะครับไม่มีแรงเสียดทานนั่นเองครับคราวนี้เรามาดูเรื่องของส่วนของการ set up นะครับเราเห็นว่ารางของเราเนี่ยนะครับทำมุมเป็นพื้นเอียงเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่รางทำมุมเป็นพื้นเอียงจากแนวระนาบแนวสีแดงเนี่ยนะครับเป็นตัวแทนของแนวระนาบนะ เราสามารถใช้ความสัมพันธ์ทางด้านตรีโกณมิติครับหรือสามเหลี่ยมของเราเพื่อหาว่าไอ้รางอันนี้นะครับมีความชันมากน้อยแค่ไหน นะเราจะเห็นว่าพื้นที่สามเหลี่ยมด้านล่างเนี่ยนะครับเห็นไหมครับมันก็คือสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมที่เราเคยเรียนในตรีโกณมิตินะครับอันนี้คือมองให้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแล้วกันนะครับโดยที่ถ้าเราต้องการจะหามุมนี้นะครับว่ามุมเนี้ย มีค่าเท่าไหร่ เราใช้ความสัมพันธ์ของด้านตรีโกณใช่ไหมครับ โดยเฉพาะถ้าอยากรู้ว่าไซน์เซตาเห็นไหมไซน์เซตามีค่าเท่าไหร่ มุมนี้เราเรียกว่ามุมด้านประกอบมุมฉาก คือด้านชิดใช่ไหมครับ เพราะชิดกับมุมนี้นะครับ ด้านตรงนี้คือด้านตรงข้ามมุมฉากใช่ไหมครับ ด้านตรงนี้คือด้านตรงข้ามมุมนะครับ เพราะฉะนั้นเราเรียกนิยามตรงนี้ว่าด้านข้ามใช่ไหม ถ้าเป็นตรีโกณแบบแต่ก่อนที่ผมสมัยเรียนนะครับ ด้านชิด ด้านข้าม ตรงนี้ด้านฉาก เพราะว่ามันอยู่ตรงข้ามมุมฉาก อันนี้อยู่ตรงข้ามมุมนะครับ อันนี้อยู่ประชิดมุม เพราะฉะนั้นค่าไซน์คือค่าไหนครับ ค่าไซน์คือข้ามฉากใช่ไหมครับ ถ้ารู้ว่าระยะด้านข้ามต่อระยะฉากเท่าไหร่ นะครับ เพราะฉะนั้นข้ามฉากคือไซน์เซตา เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ระยะนี้นะครับ เรารู้ระยะช่วงความยาวนี้นะครับ นี่ช่วงนี้ถึงช่วงนี้นะครับ เราสามารถหาค่าไซน์เซตาออกมาได้ครับ ในที่นี้เราเห็นว่าสามเหลี่ยมมุมฉากสีแดงที่ระบายไปเนี่ยนะครับ ถ้าเรารู้ความสูงณตำแหน่งนี้นะครับ เทียบกับความสูงณตำแหน่งนี้ ในเชิงเปรียบเทียบนะครับ เพราะฉะนั้นคล้ายๆกับไอ้สามเหลี่ยมตัวนี้ครับ อันนี้คือความสูงที่แตกต่างกัน เอช หนึ่ง ต่อ เอช สอง เราเห็นว่าสามเหลี่ยมตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมคล้ายนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนต่างมันคือเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเรารู้ระยะ ข้ามแล้วใช่ไหมครับตอนนี้ ระยะระยะฉากล่ะ สมมุติเรากำหนดตำแหน่งนี้ตำแหน่ง แอล หนึ่ง กับ แอล สอง ครับ ซึ่งสามารถอ่านได้จากสเกลไม้บรรทัดนะ ไอ้สีเหลืองๆที่เราเห็นเนี่ยนะครับ มันคือสเกลไม้บรรทัด เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเอาระยะนี้นะครับ ที่เราระยะระหว่าง แอล หนึ่ง แอล สอง มาหาเนี่ย แล้วมองว่ามันคือระยะฉากใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น เราตอนนี้เราจะได้ข้ามฉากมาแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นอัตราส่วนนี้เราสามารถหาค่าไซน์เซตาออกมาได้แล้วครับ ต่อมานะครับ พอเราพิจารณาหาค่าไซน์เซตาได้แล้วใช่ไหมครับ เรารู้ว่า slope เนี่ยมีพื้นเอียงเท่าไหร่แล้วนะครับ เรามาจะกำหนดจุดว่า photo gauge จะไปอยู่ที่ตำแหน่งไหนครับ ซึ่งการกำหนดจุด photo gauge มีความสำคัญตรงที่ว่าเราต้องการทำการหาความสัมพันธ์ของ v square เท่ากับ u square บวก สอง เอ delta x จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวแปรที่เราจะหาคือเราจะหาว่า delta x ที่มันเปลี่ยนไป v square มันเปลี่ยนไปอย่างไร เพราะฉะนั้นณตำแหน่งกำหนด photo gauge ครับ ก็คือตำแหน่ง เอ็กซ์ หนึ่ง ครับ ส่วนเครื่องร่อนที่เลื่อนออกไปนะครับ ก็จะเป็นตำแหน่ง เอ็กซ์ สอง เพราะฉะนั้นเอา x สองลบ x หนึ่ง x หนึ่งลบ x สอง เรารู้ว่าระยะที่มันห่างไปเท่าไหร่เนี่ยนะครับ ภายใต้ absolute เนี่ย มันก็คือการกระจัดครับ ซึ่งในที่นี้กำหนดให้ photo gauge อยู่ที่ตำแหน่ง แปดสิบ เซนของอ่าตัว ที่เป็นสเกลไม้บรรทัดตัวนี้นะครับ แต่ต้องระวังนะครับ สเกลนี้มีอยู่สองฝั่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราใช้ฝั่งไหนเรายึดไว้ ตำแหน่งเดียวเลยครับ แล้วการที่จะสังเกตตำแหน่ง photogate คือ ถ้าเรานำ photogate มาวางนะครับ แล้วเครื่องร่อนเลื่อนเข้าหาแล้วเริ่มมีแสงขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับ การที่เริ่มมีแสงปั๊บนั่นคือตำแหน่งที่เราอ้างอิงว่าคือตำแหน่งของ photogate ครับ ซึ่งก็จะมีตัว time counter เนี่ยนะครับที่จะเป็นตัวบอกว่า photogate เนี่ยพอเคลื่อนที่เข้ามา time counter ในส่วนนี้ก็จะทำการจับเวลาครับ เพราะฉะนั้นนี่คือองค์ประกอบและ setup หลักเลยนะครับของการทดลองอันนี้ การที่จะใช้ไอตัวจับเวลาที่ถูกต้องเนี่ยนะครับเราก็ต้องเซตโหมดให้ถูกด้วยนะครับ เพราะว่าในการทดลองนี้นะครับเราต้องการวัดเวลาที่ตัว photogate นะครับบล็อกแสงที่จากเครื่องร่อนเนี่ยแค่ครั้งเดียวนะครับ โดยความหมายคือเครื่องร่อนจะเคลื่อนที่ผ่านครับ แล้วก็ทำการบล็อกแสงของ photogate นะครับ โดยแผ่นทึบแสงตัวนี้เนาะ พอแผ่นทึบแสงเคลื่อนที่ผ่านเวลาก็จะปรากฏครับ แต่เราจะอ่านเพียงรอบเดียว เพราะฉะนั้นการใช้โหมดนะครับ photogate จะมีหลายโหมดให้เลือกนะครับ ประกอบกับไอตัวจับเวลานี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในโหมดที่หนึ่งที่เราจะใช้เนี่ยนะครับ เราใช้โหมดที่เวลาอยู่ในหน่วยของวินาทีนะครับ เราเลือกโหมดที่เป็น pulse ครับ ลักษณะนี้เขาเรียกว่า pulse นะครับ แล้วก็ตัวไดโอดลักษณะนี้คือการอ่านค่าเพียงครั้งเดียวครับ อันนี้คือ single gate read out นะครับ ก็คือแค่อ่านสัญญาณครั้งเดียวณที่ตัวแผ่นทึบแสงตัวนี้นะครับ ผ่าน photogate เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อมันเคลื่อนที่กลับมา มันก็จะไม่อ่านค่าอีกแล้ว เพราะมันอ่านแค่ครั้งเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งตั้งว่าให้อยู่ในโหมดวินาทีนะครับ แล้วก็เลือกโหมดให้ถูกต้องเป็นโหมด pulse แล้วก็ single read out นะครับ ซึ่งเราจะปรับในส่วนของตัวปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็แถบเลื่อนตรงนี้นะครับ นี่คือลักษณะของการปรับโหมดนะ เราเห็นว่าไฟจะแดงจะขึ้นตรงส่วนนี้นะครับ แล้วทุกครั้งนะครับที่เราทำการจับเวลานะครับ เมื่อมันผ่านไปแล้ว เราต้องกด reset ปุ่มนี้ทุกครั้ง เดี๋ยวจะมีภาพแอนิเมชันให้ดูนะครับว่าเอ่อเป็นอย่างไรในการทดลองนะครับ แล้วก็พอมันค่ามันขึ้นแล้วนะครับ เราก็ทำการอ่านค่าครับ แล้วก็บันทึกในหน่วยของวินาทีนั่นเองครับ เราจะเห็นเวลาที่ขึ้นบนหน้าจอนี้นะครับ อยู่ในหน่วยของวินาทีครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับของการที่เรามีเครื่องร่อนนะครับ เคลื่อนที่ผ่าน photogate ครับ เราจะเห็นว่ามีเวลาขึ้นมา ถ้าเราจับเวลาใหม่แล้วก็มากดปุ่ม reset ครับ นะ นะครับ แล้วเวลาส่วนนี้เราก็จะบันทึกในหน่วยวินาทีเครื่องร่อนเคลื่อนที่ผ่าน photogate นะครับ ก็จะแสดงถึงเวลาออกมา แล้วเรามาดูหลักการกันครับว่า photogate อ่านค่าเวลาได้อย่างไรนะครับ ซึ่งเครื่องร่อนนี้นะครับ เมื่อเคลื่อนที่ผ่าน อันนี้ถือว่าเป็นตำแหน่ง photogate นะครับ พอเคลื่อนที่ผ่านปั๊บ photogate นี้จะเริ่มบล็อกสัญญาณของแสงเลเซอร์ตัวนี้ครับ พอเริ่มบล็อกสิ่งเกิดขึ้นคือเวลาก็จะถูกจับครับ จนกระทั่งไอ้ photogate เนี่ยนะครับ โดนไอ้แท่ง barrier ตัวแผ่นทึบแสงตัวนี้เคลื่อนที่ผ่านไปทั้งหมดครับ พอเคลื่อนที่ผ่าน photogate ก็จะทำการหยุดเวลา นะครับ เพราะฉะนั้นพอเริ่มบล็อกเราจะจับเวลาได้เป็นที่ศูนย์วินาทีนะครับ และพอเมื่อเคลื่อนที่ผ่านไปจนเลยไอตัวแผ่นทึบแสงนี้แล้วนะครับ นี่คือเวลาที่เราจะอ่านค่าได้ครับ เพราะการที่เรารู้ ระยะนะครับว่านี่คือระยะ d ใช่ไหมครับ รู้เวลานะครับ t นะครับทำให้เราสามารถหาความเร็วปลายได้ครับ v เท่ากับ d หารด้วย t นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่าณขณะที่ไอตัวเครื่องร่อนนี้นะครับเคลื่อนที่ผ่าน photogate มีความเร็วปลายเท่าไหร่ครับ อันนี้คือความเร็วปลายครับ หลักการก็คล้ายๆกับ กล้องวงจรปิดเลยใช่ไหมครับ ถ้าทำการจับภาพของรถได้นะครับ เรารู้เวลาเรารู้ frame rate ว่าใช้เวลาเท่าไหร่ในการ record เราสามารถหาความเร็วของรถที่เคลื่อนที่ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือหลักการที่เราใช้ในการวัดหาค่าความเร็วปลายจาก photogate ครับ แล้วก็เครื่องร่อนของเราที่มีแผ่นทึบแสงอยู่ นะ เพราะถ้าเรารู้ดีนะครับ คือระยะของมัน เรารู้เวลาที่มันเคลื่อนที่ไป เราสามารถหาความเร็วปลายได้ครับ เพราะฉะนั้น การใช้ photogate นะครับ ตอนนี้เรารู้แล้วนะครับ เราจะใช้ทั้งสองตอนเลยนะครับ ทั้งตอนที่หนึ่งและตอนที่สองเลยนะ นะครับ เพราะฉะนั้นเราใช้หลักการนี้ในการทดลองนี้กันครับผม มาดูในส่วนของการทดลองครับ ที่เรา set up ไปเบื้องต้นแล้วนะครับ เรารู้ว่าเราเซตให้ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งเริ่มต้นของ photogate ใช่ไหมครับ อาจจะเป็นที่ตำแหน่ง แปดสิบ เซนติเมตร ตามที่คู่มือแนะนำไปก็ได้นะครับ แล้วเราทำการ เลื่อนตำแหน่งที่เราทำการเริ่มปล่อยครับ เป็นที่ระยะต่างๆ โดยในคู่มือนะครับ แนะนำว่าเราจะทำการสังเกตที่ตำแหน่งห่างออกไป ยี่สิบ เซนนะครับ สามสิบ เซน สี่สิบ เซน ห้าสิบ เซน และ หกสิบ เซนครับ โดยมีการทำซ้ำนะครับ สาม รอบครับ อันนี้คือซ้ำ สาม รอบครับ แล้วทำการบันทึกผล นะ เพราะฉะนั้น ณ ตำแหน่ง เดลต้า x ต่างๆครับ เราสามารถหาค่า v ออกมาได้ ใช่ไหมเพราะว่าเราจะรู้ t ของณตำแหน่งต่างๆครับเพราะฉะนั้นทำการเลื่อนออกไปอันนี้คือตัวอย่างนะครับณที่เราทำการเลื่อนออกมาห่างเป็นระยะยี่สิบเซน นะครับพอปล่อยปั๊บ เราก็จะเห็นเวลาที่ออกมาครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้รู้ delta x ของเราคือยี่สิบเซนใช่ไหมครับ เรารู้เวลา นะครับเรารู้ d นะครับก็คือ ขนาดของไอตัว barrier นี้นะครับเราสามารถเอามาหา v ได้ครับเพราะฉะนั้นเราสามารถเปรียบเทียบความสัมพันธ์ของ v กำลังสองกับ delta x ได้แล้วครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับของณตำแหน่งสี่สิบเซนและก็ห้าสิบเซนติเมตรนะครับขอเขียนหน่วยเซนติเมตรไว้หน่อยนะครับ นะครับที่สี่สิบเซนนะครับ ลากออกมา reset นะครับ ทำการ reset แล้วก็ปล่อยครับ พอปล่อยปั๊บเราก็จะเห็นเวลาที่เราจะต้องบันทึกผลนะครับ ทำซ้ำสามครั้งนะครับ ในแต่ละตำแหน่งนะครับ พอที่ตำแหน่งห้าสิบเซนติเมตรเหมือนกันครับเราก็ทำการเลื่อนออกมานะครับแล้วก็ปล่อยแล้วก็บันทึกผลของเวลาครับซึ่งทำซ้ำสามครั้งเช่นกัน นะครับเวลาที่ได้เราจะคำนวณหาค่า v ได้ครับและเราจะมาใช้ความสัมพันธ์ของ v กำลังสองมาพลอตเปรียบเทียบกับ delta x ดูครับ ว่าความชันของกราฟที่เราได้เราจะสามารถเอามาหาค่า a ได้อย่างไร นะครับซึ่ง slope มันคือ สอง เอ ใช่ไหมครับ นะครับเพราะฉะนั้นจากความสัมพันธ์ส่วนนี้นะครับที่เราได้ณตำแหน่งต่างๆนะครับจากการทดลอง กราฟนี้ไม่ใช่กราฟที่เป็นจากการทดลองจริงนะครับขอสงวนเอาไว้นะครับแต่ให้ดูลักษณะของเทรนด์คร่าวๆนะครับ เพราะฉะนั้นจากความสัมพันธ์ของ v กำลังสองใช่ไหมครับกับ delta x นะครับ ซึ่งระวังหน่วยดีๆนะครับว่าเราจะใช้เป็นเซนติเมตรหรือใช้เป็นเมตรพยายาม convert หน่วยให้ถูกต้องนะครับ label ให้ชัดเจน แล้ว slope ที่เราได้มานะครับ ก็คือ สอง เอ ใช่ไหมครับและ A ก็ไปสัมพันธ์กับ G sin theta เราสามารถเอามาเปรียบเทียบจากการทดลองของเราครับว่าเราหาค่า G ได้ใกล้เคียง เก้าจุดแปด มากน้อยแค่ไหนครับผม นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือส่วนที่พูดถึงนะครับใน part ของการที่เราเอาความรู้จากการทดลองมาประยุกต์เพื่อเปรียบเทียบกับค่าทางทฤษฎีครับ